กรรมพัฒนา เจ็ดสิบสอง สายน้ำเฉลิมพระเกียรติกันบ้างนะคะ ในโครงการแก้มลิงกุดนาแซงจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนา เจ็ดสิบสอง สายน้ำอย่างยั่งยืนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่สามารถช่วยเหลือเกษตรกรแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงของฤดูแล้ง ติดตามทั้งหมดได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ด้วยโครงการแก้มลิงกุดนาแซงพร้อมอาคารประกอบอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลหนองบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้การพัฒนาแหล่งน้ำสองฝั่งลำน้ำชี อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งนายจรัญธาดากาญสูตรองคมนตรี และนายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรี ได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินโครงการอย่างใกล้ชิด เพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อน และความต้องการของราษฎรในพื้นที่ โดยสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ได้ดำเนินการก่อสร้างโครงการดังกล่าวแล้วเสร็จไปเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ใช้งบประมาณรวม สามสิบสอง ล้านบาท สามารถเก็บกักน้ำไว้ได้ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เมตร ช่วยเหลือพื้นที่ทางการเกษตรได้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ไร่ ครอบคลุม สาม หมู่บ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบ ครัวเรือน สามารถบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้ง ทั้งด้านการเกษตรและการอุปโภคบริโภค
โครงการนี้เราจะได้ความจุของน้ำ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็ช่วยพื้นที่ หนึ่งพันสามร้อย ไร่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครัวเรือนนะครับ สาเหตุที่เลือกเพราะโครงการนี้เป็นโครงการพระราชดำรินะครับ เราต้องดำเนินการตามแนวพระราชดำริของ รัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบนะครับ จริงๆแล้วในในกรมชลประทานเนี่ยเรามีทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ตัวที่ทางกรมชลประทานเลือกไว้ พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ช่วยเหลือราษฎรที่ ประสบปัญหา แล้วก็ช่วยเหลือเรื่องน้ำ การขาดแคลนน้ำ อุปโภคบริโภคนะครับ รวมทั้งน้ำประปาด้วยนะครับ
ด้านนายสมัยจันทร์พวง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบสอง ตำบลหนองบ่อกล่าวว่า โครงการนี้มีประโยชน์อย่างมาก เนื่องจากบริเวณดังกล่าวส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ทำนา ซึ่งจะช่วยให้สามารถทำนาได้ปีละ สาม ครั้ง จะทำให้มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เมื่อถึงฤดูแล้งก็สามารถนำน้ำมาช่วยเหลือเกษตรกรได้ อีกทั้งจะเป็นแหล่งในการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และจะเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของประชาชนในพื้นที่ สาม หมู่บ้าน
ฝนทิ้งช่วงครับ แล้วก็จะต้องใช้น้ำนี้ เป็นประโยชน์ในในช่วง ฝนทิ้งช่วงครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลา น้ำ น้ำมากปลาก็จะอุดมสมบูรณ์ นะครับในส่วนของเพราะว่า แหล่งน้ำนี้ราษฎรในพื้นที่เขาจะทำมาหากินอยู่ที่นี่ครับแล้วก็ ปลาพันธุ์ต่างๆหลายๆพันธุ์ แล้วก็มาเป็นหล่อเลี้ยงในชุมชน เป็นสายเลือดโลหิต เส้นเลือดใหญ่ก็ว่าได้ครับ
โครงการแก้มลิงกุดนาแซงพร้อมอาคารประกอบอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จึงเป็นหนึ่งในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งอยู่ในโครงการพัฒนา เจ็ดสิบสอง สายน้ำอย่างยั่งยืนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการน้ำและงานชลประทานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพทั่วถึงสร้างแหล่งน้ำและระบบส่งน้ำให้กับชุมชน อีกทั้งเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนด้านการขาดแคลนน้ำของประชาชน สำหรับใช้ทำการเกษตร อุปโภค บริโภค ทำให้เกษตรกรได้รับน้ำอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม ตลอดจนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำอีกด้วย อรุณเชิญทอง ทีมข่าว NBT ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี